All good. Six A, six B. Hello. Just scan your Mars Q R code, please. There we go. Thank you. Your seat number four D.
พอดี Thank you.
Have a look your um fully vaccination certificate.
Sure.
Beautiful, beautiful. All good.
Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me cry. Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me cry. Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me cry.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับต้นหลิวนะคะ วันนี้ต้นหลิวก็อยู่ที่ Canberra แล้ว ก็คือ Canberra กับซิดนีย์ก็จะอยู่ห่างกันไม่ไกลมากนะคะ อยู่ห่างกันแค่ สามชั่วโมงนะคะ ขับรถ แต่ว่าคือหลิวนั่งรถบัสมานะคะ มาคนเดียวเลย ก็คือจะมาเจอพี่สาวที่นี่นะคะ แล้วก็มาอยู่ห้องพี่ที่นี่นะคะ แล้วก็จุดประสงค์หลักๆของหลิวว่าก็คือจะมาวัดไทย มาพักผ่อนนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆของ Canberra นะคะ ก็คือ Canberra เนี่ยจะเป็นเมืองที่แบบเงียบสงบ แล้วก็ผังเมืองเนี่ยสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวหลิวจะพาไปดูนะคะว่าหลิวจะไปที่ไหนบ้าง แล้วก็ไปทำอะไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนไปชม กดไลค์ กด Subscribe ให้หลิวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปชมกันเลย รีวิวสั่งผัดกะเพราที่ australia นะคะ อันไหนคือกะเพราก่อน เนี่ยเหรอ เราก็ถึงที่รัฐสภาแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น War Memorial นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อไป Parliament House หรือรัฐสภา เพราะ Canberra เป็นเมืองหลวงจึงเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการสำคัญทั้งหลาย รวมถึงรัฐสภาแห่ง australia ซึ่งเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ อาคารรัฐสภาแห่งนี้เป็นแห่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมา ทดแทนอาคารเก่าที่เล็กเกินไปในปัจจุบัน โดยภายในอาคารได้นำเอาสัญลักษณ์ต่างๆของ australia มาใช้มากมาย เช่น ลวดลายโมเสกขนาดใหญ่ ที่สื่อถึงพวกอบอริจิน ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนที่ชาวยุโรปจะเข้ามาตั้งรกราก หรือเสาหินอ่อนในห้องโถงด้านหน้าที่สื่อถึงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของ australia เพราะฉะนั้นการเดินชมรัฐสภานี้จึงเป็นการทำให้เราเข้าใจถึงรากเหง้าของความเป็น australia อย่างชัดเจนขึ้น
ใน Parliament House นะคะ ก็จะมี Parliament House Garden ในนี้ร่มรื่นมาก แล้วกลิ่นหอมแบบยูคาลิปตัสกลิ่นหอมแบบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ
กลิ่นหอมมากๆ แล้วเราก็เดินถึง Old Parliament House Garden แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของรัฐสภาเก่า ก็จะมีสนามเทนนิส แล้วก็สวนดอกกุหลาบ และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลิวประทับใจมากๆเลยค่ะ คือ The Lady Rose Garden เป็นสวนกุหลาบหลายๆพันธุ์หลายๆสี ซึ่งตอนเราเดินเข้าไปกลิ่นหอมมากๆเลย ถ้าเกิดมีเพื่อนหรือมีคนมาด้วยคือได้รูปหลายมุมมาก เพราะว่าข้างในนี้สวยจริงๆตรงนี้คือหอมไม่ไหว ฟีลเจ้าหญิงมาก เวลาเดินเข้ามาในเนี้ยตอนนี้กำลังเดินไปตรงรัฐสภาเก่านะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากจากตรงนี้และในรัฐสภาเก่า นอกจากจะได้ชมอาคารสวยๆแล้ว เรายังสามารถเข้าชมห้องประชุมของสภาผู้แทน และวุฒิสภาได้ด้วย โดยการประชุมของทั้งสองสภานี้ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมได้ตลอดเวลา เพียงแต่ประชาชนชาว australia จะได้ชมศิลปะการต่อสู้หรือการปะทะคารมแบบเดียวกับที่เราเห็นในรัฐสภาบางประเทศหรือไม่ ไม่มีใครยืนยันนะคะในนี้ก็คือรัฐสภาเก่าของในนี้มันก็จะดูแบบเก่าๆนิดนึง
ห้างสรรพสินค้าที่ Canberra นะคะ ก็จะมี David Jones และภายในอ่ะก็จะเป็นแบรนด์แบบไม่ได้เป็น high-end มากนะคะ ก็จะเป็น Zara Mega ส่วนแบบพวก Louis Vuitton Hermès Chanel อย่างเงี้ยจะไม่มีนะคะที่นี่ วิวตรงร้าน Coffee Club นี่คือแบบดีมากเลยอะถ้าเกิดแบบว่านั่งตรงนี้แล้วแบบข้างหลังเป็นวิวตรงเนี้ยคือสวยมาก ที่ Canberra นะคะ อยู่ในเขตรัฐ เอ ซี ที The Australia Capital Territory คือที่ เอ ซี ที เนี่ยสามารถขี่สกูตเตอร์ได้ถูกกฎหมายนะคะ ไม่เหมือนที่ New South Wales ที่ซิดนีย์คือผิดกฎหมายนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ชื่อวัดธรรมทโรนะคะ อยู่ที่ Canberra ค่ะ สวยมาก ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่ที่ australia เลย เหมือนอยู่ที่ เหมือนอยู่ที่ไทย ตอนนี้วัดเหมือนกำลังจะก่อสร้างอยู่นะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก โอ้ ดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าเหมือนการ์ตูนเลยอ่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ พี่เขาบอกว่าจะเป็นถนนแบบรวมทุกๆศาสนานะคะ ศาสนาต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นวัดไทยนะคะ แล้วก็กระเถิบไป ตรงนี้ก็จะเป็นวัดคริสต์ จะเป็นคริสตอลิกนะคะ แล้วก็กระเถิบไปนิดนึงก็จะเป็นตรงนั้นนะคะ มองไม่เห็นไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นเห็นเห็นวัดเล็กๆตรงนี้ไหมคะ ก็จะเป็นวัดเวียดนาม ก็จะเป็นพุทธเหมือนกัน แล้วก็ก็จะเป็นวัดยูเครนค่ะ แบบเป็นถนนของแบบศาสนาจริงๆแถวนี้ วันนี้อากาศดีมาก ไม่ร้อนเลย อันนี้ก็ลาเวนเดอร์เหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเรียกว่า เอ่อ Azalea
อาเซ
จะพามาดูไม้พื้นบ้านของ australia ชื่อเจ้าสาวขี้อาย เจ้าสาวแก้มแดงอยู่โน่น เรียกว่า blushing
วอชิง
ค่ะ bride แก้มแดง เจ้าสาวแก้มแดงหรือเจ้าสาวขี้อาย
ดื่มน้ำหน่อยนะ เจ้าสาวแก้มแดง Blushing วันนี้เป็น Exclusive นะคะเนี่ย ปกติไม่ได้เข้านะ อืม เข้ามาแล้ว
อืมนี่นี่คือโสถ์นะคะ เดี๋ยวต้องจะเข้าไปข้างในนี้
ตอนนี้คือแบบ ก่อสร้างแบบใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะใครมา Canberra มาแวะมาด้วยนะ
ค่ะอันนี้พระประธาน นะคะ
โอเค
งามมาก
งามมาก งามมากเลยค่ะ พระพุทธอังคีรส
จากวัดราชบพิตร
หนูเรียนวัดราชบพิตร หนูเด็กเก่าวัดราชหนูเรียนตั้งแต่เด็ก
แล้วเวลามีงานก็จะต้องใช้เด็กจากโรงเรียนวัดราชบพิตรนี่แหละมามาดูแลพระมาเก็บอาหารมาอะไร
ใช่ ใช่ใช่ โอ้
แล้วพระท่านก็จะเก็บอาหารมาให้นักเรียน
ใช่
แต่ขอทานก็จะมาแย่ง
อืมอันนี้โลกกลมมากเลยนี่วัดจากโรงเรียนตอนเราเราเรียนตอนมัธยม
ค่ะ
จากวัดราชบพิตรนะคะเนี่ย
ใช่
ดีดีใจ
ท่านท่านทรงหล่อองค์นี้มา
โอ้
ค่ะท่านทรงหล่อองค์นี้มา
ท่านคือ
พระสังฆราช
พระสังฆราชองค์ปัจจุบัน
ใช่
โอ้เยี่ยมเลย หนูว่าเรียนแล้วก็เรียนจบมาแล้วก็เนี่ยมาทำงานแล้วก็มาเรียนต่อที่นี่
เราเรียนอะไรมาฮะ
หนูเรียนการโรงแรมค่ะ
เตรียมตัวนะจะพาไปดูอะไรที่สวย
ได้เลยไปแล้ว
ขอเชิญข้ามาค่ะ
ตื่นเต้น
นี่คือเจดีย์
โอเคค่ะ เราจะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยนะเนี่ย
เทวดาท่านเข้ามาเห็นไหม
อ๋อ
สะท้อนเข้ามา
อืม อันนี้เป็นเทวดานะ เทวดาสีน้ำเงินเลยอ่ะ ประณีตมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากจริง
ช่างศิลป์อยู่ตรงนี้
โอ้ ยกนิ้วให้เลยเยี่ยม <laughs> โอ้
นี่นะถ้าแดดส่องเทวดาท่านจะเข้ามาด้วยเห็นไหมคะ มองเห็นไหม
เห็นเลยค่ะ
สะท้อนเข้ามาแล้วก็จะย้ายที่ไปที่ต่างๆลงมาถึงเสาด้านล่างของเสา
ดูสิ สวยมาก พี่คะหนูอยากรู้ว่าที่เนี่ยมันมีแบบพวกฌาปนกิจอะไรอย่างงี้ไหมแบบ
มี
แล้วแล้วเราขอถามหน่อยได้ไหมที่ australia เวลามีคนเสียอย่างเงี้ยเขาทำยังไงอะคะ
ก็คือไม่ไม่เอาไม่เอาศพมาเข้าบ้าน ไม่เอาศพมาไว้ที่วัดหรืออะไรอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ไว้ในโบสถ์นะคะ
อ๋อ
นี่ในกรณีสมมุติว่าเป็นคนไทย แล้วก็ เสียชีวิตที่นี่
ค่ะ
นะคะเขาก็จะมาเชิญท่านไป ทำพิธีรดน้ำนะคะอ่าอาบน้ำศพอะนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องก็จะไปรดน้ำทำเหมือนไทยอะที่ไทย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เอ่อเจ้าหน้าที่ ที่เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า funeral director
Funeral Director
ใช่ ก็จะเป็นคนเป็นบริษัทที่รับจัดแต่งศพ จัดการเรื่องศพ
ค่ะ
หาบรรจุโลงแล้วก็ไปเลือกเลือก โลงเลือกดอกไม้เลือกอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วก็ นัดวัน ไปที่ฌาปนสถาน นะคะ
แล้วก็เผา
เผา
อ๋อ เผา
เขาก็จะให้เวลาเราชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คิวค่ะ
อืม
พวกญาติพี่น้องก่อนที่จะถึงวันเผาศพญาติพี่น้องก็จะ มาทำบุญให้ที่วัด
อืม ค่ะ
สวดสามคืนติดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยก็จะมีคนมาสามีเป็นมุสลิม
อ๋อ
นะคะแล้วเพิ่งตาย จะมีการสวด
และตอนนี้ก็อยู่ที่ทะเลสาบ Lake Burley Griffin นะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่สวยมาก ก็คนที่ Canberra นะคะ ก็จะมาออกกำลังกาย มาวิ่ง มาปั่นจักรยานกันนะคะ ทะเลสาบใหญ่และสวยมากเลยค่ะ ทะเลสาบกริฟฟินตั้งชื่อตามสถาปนิกผู้ออกแบบเมือง เป็นทะเลสาบขุด กว้างใหญ่อยู่ใจกลางเมือง ตรงกลางมีน้ำพุชื่อว่า Captain Cook Memorial Water Jet ก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นสถานที่สำคัญมากๆนะคะของ Canberra War Memorial อนุสรณ์สถานสงคราม australia อนุสาวรีย์สไตล์บายเซ็กไทยขนาดใหญ่ ที่เปิดตัวในช่วงกลางของสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นการระลึกถึงการเสียชีวิตจากสงครามของ australia เป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดของ Canberra ซึ่งวันที่หลิวมาคือปิดนะคะ ก็มีรูปเมื่อปีที่แล้วมาให้ดูนะคะ ข้างในสวยมากๆเลยค่ะ ทริป Canberra ของหลิวก็จบแล้วนะคะ เจอกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ